อ่ะสวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคุณโคกรถไถทองคำนะครับ อันนี้ติดง่ายเลย
ปกติเครื่องเย็นจะไม่ติดเลยเนี่ย
อ่าอันนี้ฝนตกสาดแล้วก็ยังติดอยู่นะครับ เคยมีกระพือด้วยอ่ะ เรามีควันขาวแสบตาด้วย
เอาเสียงแน่นป่ะ
โอ้ สุดยอด
ได้
รอบมาใช้ได้เลย
กำลังมีอยู่แล้ว
อ่า
ตอนนี้เป็นกิมแปด
แปดแผ่น
เจ็ดแผ่น
โอ้แสนเขกเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ขนาดเจ็ดแผ่นแล้วเนี่ย
อ่า ใครมาอีกแล้ว โอ้ สมคิดงานเยอะนะผมก็ต้อง มาเอาตัวแรงไปช่วยพ่อตาก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่เนาะเดี๋ยว เห็นว่า ทางช่างเปิ้ล อยากจะมีแคมมาให้ลองนะครับเดี๋ยวถามสมคิดดูว่า จะเอาหรือเปล่าแล้วก็จะไล่หาเจอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะสำหรับอู่ช่างเปิ้ลแสงจันทร์นะครับก็ จะเอาหัวทองคำนะครับไปทำอ่าสเต็ปข้ามรุ่นไปเลยนะครับชกข้ามรุ่นไปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้
มีขนาดเนี้ย
อันนี้
เปิดดูอ่ะ
อันนี้มาทำแรงใช่ไหมลุง ทำเดิมเอาแค่
แค่ยังไม่หยุดพอแล้ว
อันนี้เดินเบาก็ได้นะครับหมุนติด รอบมาไวนะขับสนุกนะครับ เออเดินเบาได้อะ ก็เป็นตัวแรงของบริษัทนี่ปั๊บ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 นี่นะครับตัวนี้ เดินเบาไม่ได้นะครับก็นึกว่าจะมีแคมสักเส้นแล้วก็ ผมก็จะเอาไป ไปอันนี้นะครับเอาไปย่ำนาไปก่อนแต่ว่าไม่มีนะครับก็ต้องใส่อันนี้ไปก่อนนะครับ เฮ้ยเดินเบาได้อ่ะ แหมสเต็ปนี้ขับสนุกนะครับ
ของเรือก็วิ่งออกนะ
อืม เอาไปลองมาวานเป็นยังไงวิ่งมา
ลุยลงใส่สีไม่ต้องลงหนึ่งเลยครับ
อ๋อใส่สองเลย
สองตลอด
แหม
โอ้โหขาดอีกแล้วครับท่าน
โอ้โหเอาขาด
ไม่ได้
อันนี้ขนาดรถเดิมใช่ไหมเนี่ย
เดิม
ยังขาดได้เลยอ่ะ อู้ การหนักเลยเนี่ย
เดี๋ยว มีน็อตเยอะแยะ
แล้วตัวนี้มันแตกไปแล้วทำยังไงเนี่ย เห็นว่าเขาเขาจะส่งแคมมาให้สักเส้นเนี่ยจะ
อ่าครับ
พอพอจะว่าพอจะไล่หาได้เจอไหม
ถ้าเขาบอกมาก็ได้
โอ้ถ้าเขาบอกมาก็ได้ใช่ไหมโอ้ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปกันเนาะ
อ่า
ไปป่ะ
ไปเถอะ
ไปกินต้มไก่สักหน่อย
ใครใครกัน
ต้มไก่นั่นไงเราจะลากไปกินในน้ำเหรอ
อืม ผมชอบกินในน้ำผมบอกกินอร่อยนะ
สมคิดบอกชอบชอบลากไปกินในน้ำนะพี่ไก่อะไก่อะ
เฮ้ยแล้วกินมันโบก
ขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอโควิดซาเดี๋ยวพี่สันเอาไปแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะเอาหัวทองคำไปทำด้วยนะครับ เอาเอาไม่แรงมากนะครับเอาแค่พอๆกับพี่เป็กพอ เป็กเบนบอยนะครับเบย เอาแค่ หัวม่วงพี่เออยู่ยากนิดนึง
อยู่ยากเนี่ย จะพูดถึงชื่อก็อยู่ยากแล้ว
ได้ไหม ยัง อย่ายอมแพ้กันง่ายๆเลยพี่ของแบบนี้มันต้องให้ความจริงปรากฏความจริงตัดสินไม่ได้ยอมไม่ได้
ยอมแล้วยอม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 พี่สันมาตั้งนานแล้วขี้เกียจแล้ว
ไม่ได้ถ้าเกิดว่าพี่เอ พี่เอชนะมาเหรอมันไม่ได้อ่ะ
แล้ว พี่สัน เลิกเล่นแล้วเหนื่อย
วันนั้นเราไปศึกควายเหล็กกันเลย
อืมไปดูเขาแข่งกันดีกว่า
หาป่ะ ไปดู
ไม่เล่นกันเองเนี่ย ไม่มีตรงนี้เนี่ยไม่มีมันจะไปไหนแหละ
อ่าอ่าอันนี้ก็ขำๆนะเพราะว่าผม อันนี้กันเนาะพี่เอเนาะเพราะว่าบางคนหาว่าโอ้พี่สัน อย่าปากดีอย่างนู้นอย่างนี้ <laughs> อยากเห็นคนเก่งอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดไปก็
เดี๋ยวผมก็จะยกไปด้วยนะ
จะเอาไปด้วยใช่ไหมเอาเอา
ไปหาช่างเปิ้ลน่ะ
เอาอะไรยกไป
แต่ว่าเอาเอาเท่าของพี่หนึ่งรถดำนาพอ
โอ้
ก็พี่สันเอาเท่าพี่เป๊กแล้วอ่ะ ไม่ได้พี่สันเอาเท่าพี่เป๊กแล้วก็ต้องเอาของพี่เท่าพี่หนึ่งกันดิ
ก็ต้องไปเอาเครื่องใหม่อีกเด้
เอาเครื่องใหม่
โอ้โหพี่เอแกะกล่องนี้แหละแล้วทำไมแม่
แกะกล่องไปเลยอ่ะ ง่าย
โอ้
มันไม่มีแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
มีโนต้าโนต้าไม่ได้แล้ว
ฮิโนต้าไม่ได้
มันกรอบ
อืม
แต่ไปโดนแรงๆเข้าเดี๋ยว
อ่า โอ้ถ้าเกิดว่าเอาพี่หนึ่งรถรถดำนาแล้วก็โอ้โห
พี่สันพี่สันไปเอาเท่าพี่เป๊กพี่เอก็ต้องไปเท่าพี่หนึ่งกันดิโอ้
เอาเรื่องนะครับ ก็ขนาดพี่เป๊กยังอยู่ไม่ได้นะวันนั้นน่ะ
เอาได้พี่สันไปแล้วอ่ะ
<laughs> แต่ว่าหัวม่วงจะพอแค่นั้นใช่ไหม
พอแล้ว
ไม่มีวาล์วตรงวาล์วโตอีกแล้ว
ไม่ลื้อแล้ว
อ๋อ
แค่นี้สมคิดก็สะเทือนแล้ว
อืม
ระวังหลังลายนะไอ้ตัวที่นอนอยู่นั่นน่ะ
โอ้โดนมาเยอะแล้วโดนจนเข็ดแล้ว
ตัวเด็กกระแทกหลังลายมาหลายทีแล้วนะครับเด็ก นอนกองด้วยฝนสาดนะครับ
ฮะ แก้มแตก
โอ้ อืม แล้วแบบนี้ฝาเสียเลยไหมเนี่ย
เขาเป็นมาหลายรอบแล้ว
อันนี้ก็ต้อง แค่แค่ใส่น็อต อันเดิมใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ขยายใหญ่ไหม
อืม
อ๋อ เดี๋ยวสมคิดถอด ตัวนี้ขาดกันบ่อยเนาะ
ของเรามันเลยไปแล้วไม่ต้องห่วง
ของเรามันน็อตเบอร์เท่าไหร่นะสิบเจ็ด
เจ็ด
ปกติอันนี้เบอร์เท่าไหร่
สิบสี่
โอ้ขยับข้ามรุ่นไปเลยนะครับ
น็อตเผาดูหมกโลอ่ะ ราคาดีก็เอา
เออ
นี่ขยะได้ไหม มันต้องถอดฝาทำ เดี๋ยววันหลังเอาฝาทำนะ เดี๋ยวใช้ไปก่อน
อันนี้อันนี้ใช้ไปก่อน
ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนเดี๋ยวรอถ้าอะไรทีเนี่ยเอาเลย
อืม
ครับ
เอาออกมาแล้ว ใส่แล้วก็เสร็จเลยเหรอ
อืม เริ่ม
อ๋อ อันนี้มันขาดคานะครับแล้วก็ เจาะรูแล้วก็ตาบออกนะครับมันเหมือนเกลียวย้อนสอน
เราใส่ทั้งนั้นไม่ได้เหรอ
ฮะ
ใส่ทั้งเกลียวที่มือถือ
ฝังไปเลยใช่ไหม
ฝังไปเลย
อ่ะเสร็จแล้วนะแป๊บเดียว ช่วยยกรถใส่ก่อน จาน ไงพี่วัสลิน โอ้โหเมื่อกี้นี้เคอรี่เหรอ
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์มาส่งของนะพี่วัสลินหรือเปล่าครับ
วัสลีนโอ้โห
โอ้โห
หล่อ
ช่วยยก
หล่อลื่นตลอดเลยเรา
อันนั้นอันนั้นเรียกว่าทาปากใช่ไหมวัสลิน
อาตูด โอ้เสียเลยอ่ะ
ช่วยยกรถขึ้นก่อน
เอาไงดีอ่ะ
เอาขึ้นคันนี้อ่ะก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะถอยกระบะเข้ามาเทียบเหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อ
ได้ปะ
ก็ได้อยู่
หรือว่าจะยกขึ้นเลยบอกให้ทำลอก อืมถ้ามีลอกมันสบายมันจะได้ยกขึ้นได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะบริจาคให้สักอันอยู่เดี๋ยว
หลอกก็มีขาไม่มีกลับไปขายยังไงไปแล้วขาไม่ยอมขายคืนด้วย
ขาไม่มีเหรอ ขายขายไม่ได้ใช้อ่ะ เดี๋ยวจะยกรถขึ้นก่อนนะครับ อันนี้มีแคมด้วยนะครับคันนี้สตาร์ทติดยากนะครับ เอาไฟล่อปะ
นี่ครับ
รถช่างนะครับอย่างอันนี้แหละรถแรงนะครับ อือแบตหมดปะ
แบบนอน
จำปะจำไหม
ฮะ
จำไหม
จักก็บึ้มลายเลย เดี๋ยวแป๊บ
น่ะเดี๋ยวรอรถมีแคมนะครับ
บริษัทแฮกนะครับ
อันนี้สปอนเซอร์ต้องเข้านะครับเนี่ย
ส่งให้สมคิดสักลังใหญ่ๆนะครับ
เพราะว่าขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ขาดแล้วอ้วก จริงๆ เนี่ยแฮก
<laughs> เออเออถ้ามีเจ้าของโรงงานแฮกก็ส่งมาสมคิดให้หน่อยนะครับ
อ้วกแตกตลอดเลย
อืม เอา โอ้ เกือบละ แก๊สหมดหรือเปล่า
ขาไม่พอ
โอ้โหมันตาใดไหมเหลือเกิน โอ้ เฮ้ย ติดแล้ว เฮ้ย เหม็นแก๊สอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> สุดยอด
โอ้ยค่อยเลี้ยงแก๊ส ไปตามไปต้องปิดแก๊สก่อน
<laughs> อ่า
แก๊สท่วม
อ๋อ รถใครรถมันนะครับถ้าผมสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ โอ้โหพี่เอ แรงมาก อุ้ยไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหม ดับอีกแล้วนะครับ แหม ดับแล้วดับเลยนะครับนึกว่าจะติดแล้วติดเลย โอ้
อากาศมันเย็นว่ะ
หายแล้ว
แก๊สมันไม่ค่อยดี
ถ้าเข็นกระตุกติดไหมเนี่ย
ไม่ติด
อืม กลิ่นแก๊สบุ่มเลยนะครับเสียวมาก อ่ะติดแล้ว เฮ้ย เสียว <laughs> โอ้โห เอา <laughs> แรงแม้กระทั่งรถลากนะครับ นี่นี่ ไปเราเรายก เอารถขึ้นนะครับ ค่ะ เดี๋ยวไปรับจ้างหาเงินก่อนนะครับ พอได้เงินสัก สักหมื่นหนึ่งอ่าได้อยู่แล้วนะครับสักหมื่นหนึ่ง พอได้ พอได้ พอได้ตังมาทำทุนต่อนะครับ เทอร์โบ อันนี้เป็นระบบคอมมันเร็วแล้ว <laughs> ไป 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 โอเคนะครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นกระบะผมนะครับ โอเคครับก็วิดีโอชุดนี้จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
นี่นี่ดันถอยหลังขึ้นใช่ไหม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ